ผู้บัญชาการทหาร ระวังซ้าย
ไอ้ยะ มาดูชม ถอดนะแหมเอ้ยยืน
โซ่V1กับทอทหารอดทน
เดี๋ยว มันเดินไม่ลงซ้ายขวาซ้ายอะ เดี๋ยวก่อนหยุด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  หยุด นี่ได้ยินไหมว่าเขาบอกว่าอะไร ซ้ายขวาซ้ายมันเดินไม่ลงซ้ายขวาซ้าย
อ๋อ ครับ
อ๋อไม่
ก็
หรือว่าเป็นผู้คุม
เขาครูผู้คุมครับ
เป็นไม่อันนี้ไม่ผมดีไซน์ให้เขาไม่พร้อม
อ๋อจริงเหรอมันเลยตกใจว่าเฮ้ยซ้ายกับขวา <laughs> มันออกมาคนละทาง
เพราะว่าคนที่พร้อมจะเป็นแบบนี้
นี่
อ๋อโอเคเอามา แหม ตกใจตกใจตกใจ
ดีแล้วตั้งสตินิดนึงแต่เวลาเดินพี่ผมไม่อยากได้แบบนี้ครับ ไม่อยากได้ขาทางครับ
ขาผู้โดยสารขาออก
เออ
ขาชิดๆหน่อย
เวลาเดินลิ้นไม่ต้องแลบ
นะแค่นี้แค่นี้แค่นั้นนอกนั้นโอเคหมด
ตกใจตกใจ
นั่นแหละ เขาแม่นคิวนะอันเนี้ยเขาแม่นคิวนะ
ค่ำคืนเขายืนเดียวดายจับปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเขาทุกราตรีการเป็นทอทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทยกี่คนเราจะมาเข้าใจว่าทำเพื่อใครถ้าไม่ได้ทำเพื่อคุณ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบาได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิงให้ตกลงมาติดบาก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นทอทหารอดทน ทอทหารลูกหลานคนจนไม่กระเสือกกระสนก็เป็นแค่พลทหารโชคดีแค่พิกลพิการก็พอได้เล่าขานให้ลูกหลานอดทน อับจนเขาก็ยังเตรียมตัวไอ้กลัวนะกลัวว่าลูกปืนจะวิ่งชนแต่จับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบ่าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิงให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นทหารอดทน
ลวนเลย
ค่ำคืนเขายืนเดียวดายจับปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเขาทุกราตรีการเป็นทอทหารอดทนหากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทยกี่คนแล้วจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ทำเพื่อคุณ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบ่าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิงให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นทหารอดทน ทอทหารลูกหลานคนจนไม่กระเสือกกระสนก็เป็นแค่พลทหารโชคดีแค่พิกลพิการก็พอได้เล่าขานที่ลูกหลานอดทนอับจนเขาก็ยังเจียมตัวไอ้กลัวนะกลัวว่าลูกมันจะวิ่งชนแต่จับปืนยืนด้วยเหตุผลก็หวังว่าผู้คนคงพอจะเข้าใจดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิงให้ตกลงมาติดบ่าได้สบายดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิงให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเขาไม่ได้เป็นทอทหารอดทน ทอทหารอดทน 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 ทอทหารอดทน
แม่จะมาเตะคอเลยเมื่อกี้
เอาไมค์ไปวางแล้วมายืนฟังคำคอมเมนต์ครับ
เริ่มต้นจากครู
เขาไม่ให้เร่งเหรอ
Voice
เนื้อผิดนิดนึงจับปืนกอดปืนนะครับแล้วก็เวลาโซ่มันโซ่ระวังเร่งจังหวะนะลูกเวลามันเนี่ยเวลายิ่งมันยิ่งจะเร่งจังหวะต้องแบบ
ครับ ครับ
ใจอย่าเต้น
ใจเย็น
ใจเย็นตามบีท
เร็วไปกว่าจังหวะแล้วก็ราตรี
ราตรี
มันเป็นตีราตรี
ราตรี
ราตรีการ
ราตรี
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 กระด
ราตรี
กลิ้นทั้งสอง
ราตรี
ราตรี
คำ
ราตรี
ทุกราตรีการ
ทุก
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 ราตรี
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 การ
การ
ทุกราตรีการ
เออ
แปลว่าทุกคืน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ต้องแปลด้วย
ต้องแปลด้วย
ราตรี
เขาไม่ใช่คนไทย
เป็นทหารเกาหลีใต้
อ่ะต่อไปด้วยครูแดนซ์
โอเค
ยิ่งมันยิ่งเร่งอ่ะ
ครับ
ยิ่งมันยิ่งฟัง
ก็ เป็นที่น่าพอใจ สำหรับ ที่คิดเอาไว้ในระดับหนึ่งเพราะว่า
ฟังอย่างเดียว
ผมจะรู้ภาพว่าข้างหลังมันเป็นยังไงบ้าง
อ่ะฮะ
มันก็จะไม่น้อยเกินไปแน่นอนเพราะผมรู้ภาพว่าข้างหลังเป็นอะไรบ้างแล้วก็ แต่ถ้าจะดีกว่านี้อีกนิดเดียวก็คือตอนเต้นให้มันคมกว่านี้หน่อยแค่นั้นเองตอนแบบชึ่งชึ่งชึ่งอะไรเงี้ย
จริงค่ะแดนเซอร์นี่จะแบบ
ครับ
คิดจังหวะให้โซ่อยู่ข้างหลัง
คิดไหม
ครับใช่ครับ
โซ่ดูจังหวะแดนเซอร์นะลูก
ก็คือแดนเซอร์ก็จะมีทั้งเดินสวนสนามของเขาเปลี่ยน pattern ชึบชึบแล้วก็มีเต้นด้วยกัน แล้วก็จะมีเป็น
ไม่งั้นเขาจะสนุกไปแล้ว
ใช่
เขาจะเป็นนักร้องนำจังหวะไป
เป็นภาวะ
โซ่ต้อง ไปกับแดนเซอร์นะลูกเอาองค์ประกอบช่วยหนู
แต่อยากให้ตอนเปิดตัวแบบโซ่ออกมาต้องเท่แบบสุดๆอ่ะคือความรู้สึกของตัวโซ่เองอ่ะคือโซ่เป็นผู้บัญชาการอ่ะต้องแบบว่าinner มาเลยว่า เท่
ใส่เข้าไปอีกหน่อย
บุคลิกท่าเดินอะไรอย่างเงี้ย
ท่าเดิน
เพราะตอนนี้ยังดูเป็นหนุ่มเกาหลี
ทหารเกาหลีทหารเกาหลีตอนนี้
ใช่เพราะว่าเป็นทหารเกาหลี เคป๊อป
คือต้องยืนฟังอย่างนี้ด้วยเหรอ
เกาหลีเหนือต้องเป็นแบบนี้
คีบไว้คีบไว้คีบไว้ไม่เป็นไรดีแล้ว มีอีกไหมครับครูแดนครับ
หมดแล้วครับ
ส่งต่อครับ
อ้าวคลาส acting
เมื่อกี้พี่โต้งบอกว่าไงนะ ความมั่นใจเป็นไง
เป็นนิวโซ่ครับ ความมั่นใจ คือตาเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยแล้วทำให้โชว์มันดูมีพลังมาก
ใช่
นี่ก็เปลี่ยนแล้วนะ
เข้าใจ
มันไม่มีความเจียมเจียมความเซ็ง
หน้างงกับหน้าฉลาดเนี่ยมันทำให้สมอง จริงๆคือโซ่ก่อนแล้วเนี่ยโซ่ชอบทำหน้าแบบหน้างงพอหน้างงนะสิ่งที่สอนมันไม่เข้าลูกพอโซ่ทำหน้าฉลาดขึ้นมาปุ๊บเข้าหมดเลย ทำหน้าฉลาดเราต้องทำหน้าฉลาดกัน
แต่หน้าฉลาด ถ่ายหน้าฉลาด
ถ่ายหน้าฉลาดเจ็บไหมทีนี้ อันนี้ไม่แน่ใจต้องถามทางครูแดนด้วยนะคะเพราะว่าท่อนแรกที่โซ่ออกมาแล้วโซ่ยืนนิ่งอะลูกยืนอย่างเงี้ยเท่ๆนิ่งๆใช่ไหมคะมันดีมันเท่ดีแต่ว่าพอเริ่มร้องปุ๊บอะ มันจะนิ่งหรือไม่นิ่งเลยดูไม่ออกคือถ้านิ่งมันร้องว่าอะไรนะเมื่อกี้
ค่ำคืน
ค่ำคืนนะ สมมติหนูร้องค่ำคืนค่ำคืนเขายืนเดียวดายนอกกอดปืนแนบกันแต่ของหนูน้องของหนูมันเป็นเงี้ยค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดปืนแนบกันเงี้ยแล้วก็จะเป็นงี้ด้วยอุ่นใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวขยับทำไม ขยับทำไม จะไปหรือไม่ไปจะไปก็ไปอะไรเงี้ยคือตอนนี้มันมีไปหนึ่งกระดึกอย่างเงี้ยลูกอันนี้ในเรื่องของรายละเอียดนะคะแล้วก็ ท่อนที่สองเหมือนกันไอ้ท่อน ที่เอามือมาไว้ข้างหลังหนูจะเอาไว้ข้างหลังสองครั้ง
สองครับ
ครั้งที่สองคือมันเลยดูเหมือนเอาไว้ข้างหลังเหมือนแบบบังคับอะแต่ตัวโซ่มันไม่ไปอะตัวโซ่มันไม่ได้เป็นแบบเนี้ย มันเลยกลายเป็นเหมือนแบบ ลุงคนหนึ่งที่เอามือไว้ข้างหลังคือมันไม่ใช่แบบอย่างเงี้ยลูกนะคะ อันนี้พูดถึงข้อที่ไม่ดีเพราะข้อดีมันชัดเจนอยู่แล้วว่าหนูเท่ขึ้นมากครูเบลบอกว่าจากระดับอนุบาลวันนั้นเป็นขึ้นมาเป็นมัธยมแล้วแล้วก็ ตอนแค่ตอนสุดท้ายอะค่ะตอนสุดท้ายพอโซ่จบเท่ท่อนแบบพอพีคขึ้นสูงขึ้น มันเท่แล้วก็อยากให้ posture ท่ามันแบบเท่ด้วยอะทอทหารอดทนมันคือเราอะมันคือผมและ troop กองพันของผมคือคนนี้ แล้วเมื่อกี้เสียงมันไปแล้วแต่ว่า posture ของเราตอนจบมันยังไม่แบบตังงาน
แต่ตอนหลังก็ไต่ไปถึงนะพีค
ใช่ความ beat ดีเลย
ดีมาก พูดเรื่องนี้เลยตอนที่เรา
ก็ชอบที่มีสมาธิก่อนแล้วแบบ
ซ้ำๆ
Keep character นะ
Keep character ไว้นะตอน
ดีเลย
ขึ้นดีเลย มีสมาธิดีมาก
เข้าใจที่บอกว่า keep character ใช่ไหมโอเค
ครับ
มันจะมีท่อนที่ร้องดาวเดือนที่เราต้องเต้นเหมือนกันหลายครั้งเนี่ยประมาณ4ครั้งนะ แต่ว่าเราอ่ะต้องหาระดับ ลูกเล่นในให้มันแตกต่างกันทุกครั้ง
ในสีหน้า
สำคัญง่ายสุดคือสีหน้าโซ่อะคือพี่รอดูว่าโซ่จะเมื่อไหร่จะมากขึ้นจะยิ้มขึ้นหรือจะอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะได้ไล่กราฟไงตอนนี้4ครั้งมันเท่ากัน
โซ่เต้นดาวเดือนให้ดูทีได้ไหมลูก
ดาวเดือนลอยเกินท้องฟ้า
เนี่ยตอนนี้มันกลายเป็นแต่ท่าแต่หนูไม่ได้สื่อสารท่าด้วย คือท่าแข็งแรงอะไรเนี่ยดีแล้วล่ะแต่ว่าหมายถึงดาวเดือนก็คือดาวเดือนลอยเกินบนฟ้าเรารู้สึกไงยิงส่งมาติดบ่าสบายแล้วผมรู้สึกไงผมไม่ได้อยากได้ ถ้าผมจะมีแล้วผมไม่ได้มาเป็นทหารอดทนไม่มีดีกว่า feeling นะมันยังไม่ออก
เมื่อกี้เป็นหน้าเท่ๆเฉย
ท่าเท่มากแต่หน้าแล้วความรู้สึก
ๆหน้านิ่งๆ
ลองเพิ่ม
ไม่สื่อสารตอนเต้น
แล้วพยายามลูกเล่นให้มันต่างกันทุกครั้งอาจจะยิ่งดีเลย ครับ
ค่ะรบกวน
แต่ภาพรวมแบบให้คะแนนแบบว่าก้าวกระโดดเลยนะ
ดีเลย ดีมากดีมากจริง
ครับ
ครับ